สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่อง เรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ คลิปนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 412 ขอนำเสนอเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรครับ จากภาพที่ท่านเห็นครับ เป็นด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามครับ มาดูรายละเอียดของวัตถุมงคลชิ้นนี้กันครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อโสธร โดยมีข้อความระบุว่า หลวงพ่อพุทธโสธร วัดโสธรวราราม ด้านหลังเหรียญครับ ระบุว่าพระอุโบสถหลังใหม่ ปี 2538 ที่มาของข้อมูลครับ จากหนังสือ 100 วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทย เดี๋ยวไปชมเหรียญหรือวัตถุมงคลตัวจริงกันครับ นี่คือเหรียญพิมพ์อาร์มหรือพิมพ์โล่นะครับ โดยตรงกลางเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อโสธรนะครับ มีการลงยาสีแดง รายละเอียดดังที่นำเสนอไปนะครับ ดูด้านข้างเหรียญครับ ด้านหลังเหรียญครับ นี่คือเหรียญอาร์มนะฮะ หรือเหรียญโล่หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวราราม ออกในปี 2538 ครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ